เลอะไหม อู้เลอะ อ่ะกินกินกิน อ่ะเช็ดเช็ดอ่ะเช็ดปากเลย อ่ะกินต่อ เก่งจังเลย แซ่บไหม แซ่บไหม แซ่บ อุ้ย น้องกินโยเกิร์ต
ฮะ ว่า
เอาเอาอีก
อืม
ถ้าเขาจะกินน้ำ
ว่ามีว่ากินน้ำมัน บ่
น้อง แซ่บไหมลูก
อย่าให้เลิกเด้อน้องอาบน้ำเด้อน้อง
เอาไม่เอาก่อนเอาไปเขาจะบอกพ่อโตโทรบอกพ่อโตก็ได้
เดี๋ยว เป็นเที่ยงเพื่อกับเขามา
เลอะบ่ไหน
เอาเดี๋ยวไปเขาก่อนที่หลัง อัน บ่มีป่าตะนะ
ดูสภาพคน ทำไมกินเลอะจัง
เบิดกระปุกบักไร
วู
เดี๋ยวดิ
วันนี้จุกก็สิเฮ็ดเสื่อมได้บาด
เดี๋ยวดิ
เสาร์อาทิตย์นี่นะ
เอาให้หมดนะ ใกล้หมดยัง โอ้โห
เดี๋ยวดิวะ
อ้าม
ว่าให้ลูกว่าอ่อยไปตรวจก่อน เราอยากต้ม